เรามาต่อที่ซุปตาสาวชมพู่อารยานะคะ ก็โดนความทำร้ายความรู้สึกสุดๆค่ะ หลังจากที่เดินเฉิดฉายบนพรมแดงในงานเทศกาลหนังเมืองคานส์เป็นครั้งที่สามของเธอแล้ว แต่กลับไม่โดดเด่นเหมือนเช่นทุกปีค่ะ
ยอมรับว่าผิดหวังถึงขั้นเสียน้ำตาเลยล่ะค่ะ ซุปตาสาวชมพู่อารยาที่ได้รับเกียรติไปเดินพรมแดงในงานเทศกาลหนังเมืองคานส์แต่กลับเกิดเหตุไม่คาดฝันในวันที่สอง เมื่อทีมผู้จัดทำงานผิดพลาด ปล่อยผู้มาร่วมงานให้เข้ามาทันทีระหว่างที่เธอกำลังเดินปิดท้าย จนกลืนหายไปอย่างไร้ความสนใจ ก่อนจะตั้งสติได้แล้วรีบเดินฝ่าออกมาให้ช่างภาพได้รัวชัตเตอร์ค่ะ
วันนั้นให้ชมเดาเหตุการณ์นะชมคิดว่ามันงานมันคง late มากก็เลย คลื่นมหาชนก็เลยแบบว่า เยอะหน่อยน้ำตาซึมกันอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ใช่แค่ชมคนเดียวทั้งทีมเลยอะไรเงี้ยแบบแบบแบบเหมือนมันแบบแม่มันเสียดายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ก็วันนั้นเราก็อยากได้พื้นที่ตรงนั้นเหมือนกัน เพราะว่า มีเบอร์ใหญ่เดินเยอะอะไรเงี้ยมันก็คล้ายๆเหมือนกับว่าเรา คล้ายๆถ้าเป็นนักกีฬาก็คือยังไม่ทันได้แข่งเลยอะไรเงี้ยเราก็แบบกรรมการก็เป่านกหวีดแล้วอะไรเงี้ย
ส่วนชีวิตหลังแต่งงานที่เพิ่งครบหนึ่งเดือนเต็มพอดี สาวชมบอกยังไม่ได้ใช้ชีวิตคู่ฉันสามีภรรยาแบบจริงๆจังๆสักที เพราะเรือนหอสุดหรูราคากว่าร้อยล้านบาทยังไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่คาดว่าจะพร้อมเข้าอยู่ได้ในอีกประมาณสองเดือนข้างหน้านี้ค่ะ